สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนนะครับ ตอนนี้ก็นั่งอยู่บนรถนะครับกำลังเดินทางจะไปงานแข่งยิงปืนที่เขาชะโงกนะครับ จังหวัดนครนายกโรงเรียนนายร้อยจบรนะฮะ ก็มีอาจารย์เบียร์เป็นสารถีนะฮะเขาชะโงกเนี่ยก็เป็นความฝันอย่างหนึ่งนะที่อยากจะได้แชมป์สักครั้งหนึ่งนะฮะอยากเข้าเฝ้ารับถ้วยจากพระหัตถ์ก็เป็นความฝันที่ยังทำไม่สำเร็จนะครับแต่ที่แน่ๆวันนี้ทำความฝันสำเร็จไปแล้วหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือมีคนขับรถให้นั่งนะครับ
จ้า
เจกเก้าก็ไปด้วยนะครับพ่อตาจันเบียร์นะครับไปทำอะไรครับเจกไปลงอาวุโสเหรอ
กองเชียร์กองเชียร์
อ๋อนึกว่าจะไปลงซีเนียร์ ไอคนก็พี่อุ้ยนะครับ พี่อุ้ยจะไปลงอะไรครับพี่อุ้ย
ลูกโม่ครับ
พี่อุ้ยลงลูกโม่สิบเมตรนะฮะ จริงๆปอนก็ตั้งใจว่าจะไปลงลูกโม่สิบเมตรนะครับแต่ด้วยความที่พี่อุ้ยลงก็เลยต้อง แบ่งสรรปันส่วนกันใหม่นะครับ ผลประโยชน์ไม่ลงตัว เลยต้องมาเกลี่ยให้มันลงตัวนะครับปอนก็อาจจะต้องไปเล่นประเภทอื่น
จะออกกันมาตั้งแต่เช้าแล้วไง
ครับ
จะออกหกโมงไง
หกโมงครึ่ง
แต่มันมีบางคนไงบางคนน่ะ
หกโมงอย่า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 หกโมงครึ่ง ฉันเลทแค่สิบห้านาทีอย่าอย่าอย่าเยอะ
ช้าไงช้า นัดแล้วแบบคือมาช้า
ดูที่จะไปแข่งยิงปืนผมตื่น ตีห้าครึ่งนะฮะนอนนอนตีสองครึ่งอ่ะนอนสามชั่วโมงเองอ่ะ
นอนไม่หลับเนี่ยตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ไม่ได้แข่งนาน
ไม่ได้แข่งหลายปีครั้งล่าสุดที่แข่งน่าจะปีหกศูนย์มั้ง โอ้ยเว้นมาห้าปีเต็มๆนะเนี่ยซ้อมก็ไม่ได้ซ้อมทะลึ่งจะไปแข่งซ้อมสักคนไหมเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ย
ไม่มีอ่ะ
มีบ้างมี
อ๋อมีมีนี่อุ้ยเขาซุ่มซ้อมอยู่
อ่าพี่อุ้ยซ้อมวันกี่
คนเดียวเลย
ก่อนวันแข่งก่อนวัน
ก่อนวันแข่งวันเดียวไม่เป็นไรไปซ้อมมาหน้างาน
เดี๋ยวไปถึงงานนะอยากจะให้ดูบรรยากาศนะแมตช์เขาชะโงกเนี่ยเป็นอะไรที่ โอ้ถือว่าแมตช์ใหญ่สุดของเมืองไทยเลยนะ
อ่าทำไมถึงเป็นแมตช์ใหญ่ที่สุดอ่ะ
เพราะว่าแมตช์เขาชะโงกเนี่ยเป็นแมตช์เดียวที่คนที่ได้ที่หนึ่งอ่ะของทุกประเภทเนี่ยจะได้รับ ใบประกาศจากพระหัตถ์ของสมเด็จ
อ่า สมเด็จพระเทพ
พระเทพ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เป็นแมตช์ที่ ค่อนข้างได้รับความสนใจจากบรรดานักกีฬายิงปืนนะ
รวมรวม ยอดฝีมือจากทั่วสารทิศเลยแหละ
ใช่
แมตช์นี้นะ
นักแม่นปืน จากทั่วประเทศอ่ะจะมารวมกันในแมตช์นี้นะครับ
และที่สำคัญแมตช์นี้รู้สึกจะเว้นเว้นไปประมาณ สองปี
สองปี
อ่า
ล่าสุดคือปีหกสาม
ใช่ใช่
หกสี่ไม่มี
เพราะว่าติดเรื่องโควิด
ติดโควิด อ่าใช่
นี่แหละวันนี้แหละวันนี้แหละของจริง
ครับก็ต้องบอกว่าเป็นแมตช์ที่โหดและหินนะครับไม่หมูครับเพราะแต่ละคนที่มายิงนี่ยอดฝีมือทั้งนั้นเลยนะครับ สกอร์โหดมากแต่ละปีแต่ละประเภทเนี่ย
วันนี้จะต้องมีมีลุ้นว่าฝนจะตกไม่ตก
ครับ
ถ้าฝนตกก็รอไป
ครับ
นะครับรอฝนจะหยุดจะเป็นอุปสรรคของการแข่งยิงปืนเลยนะถ้าฝนตกเพราะว่าเป้ามันจะเปียกยิงไม่ได้วันนี้มีความมั่นใจแค่ไหนครับในการมาแข่งขันในครั้งนี้
ผมยังไม่มั่นใจเลยว่าผมจะได้ลงแข่งไหมนะครับ คือบอกตรงๆว่าผมไม่ได้ซ้อมเลยนะครับ แล้วก็มาโดนแย่งรายการด้วยนะครับ พี่อุ้ยเนี่ย แต่ก็ให้อภัยนะครับ เพราะวันนี้พี่อุ้ยเติมน้ำมันให้ สองพัน นะครับ <laughs> ให้อภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อาจจะต้องไปหาประเภทอย่างอื่นนะครับ ซึ่งพี่อุ้ยก็เตรียมปงเตรียมปืนมาให้ยืมยิงนะฮะ เป็นการ support อีกทางหนึ่งนะครับ เพราะว่าแย่งประเภทที่อยากจะลงไปแล้วนะฮะ อาจจะไปเล่น เก้า มม ก็เล่นขำๆมาเนาะ เอาไม่ได้ซ้อม ยิงสักชุดหนึ่งอะไรแบบนี้ ไม่ได้คาดหวังอะไรได้ก็ได้ไม่ได้ก็ขำๆไป แล้วจานเบียร์
ไม่รู้จะยิงอะไรอ่ะพอพอเราไม่ได้ยิงลูกซองแล้วเราแบบ
เนี่ย
ไม่รู้จะแข่งอะไรอ่ะบอกตรง
อ่า จานเบียร์ก็เคยได้แชมป์ลูกซองไปแล้วนะครับ
ครับ
หลายสมัยด้วย
ก็ที่เขาชะโงกนี่ผมได้ไปสามครั้งก็
ครับ
ตั้งใจว่าพอละแขวนดีกว่าให้รุ่นใหม่ๆให้เขาได้
พอแล้ว รุ่นหลังอ่า ได้บ้างก็แบ่งๆกัน
ได้บ้างได้ทั้งสองประเทศครับ
ครับ แบ่งๆกัน
ใช่
มีหลายท่านถามมานะครับว่าจะไปแข่งยิงปืนเนี่ย มันต้องมีเงื่อนไขอะไรยังไง มีค่าสมัครไหมนู่นนี่นั่นนะฮะ คือกีฬาปืนสั้นชาวบ้านเนี่ย ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะว่าว่าชาวบ้านใช่ไหมครับจารย์เบียร์
ใช่ครับ
หมายความว่าประชาชนทุกคนที่เป็นชาวบ้าน หรือจะเป็นทหารตำรวจก็ไปเล่นได้ที่ไม่ใช่ชาวบ้านนะที่เป็นราชการ
ใช่ ใช่ยิงได้หมด
คือคำว่าชาวบ้านในที่นี้มันไม่ใช่แบบระบบสากลที่แบบยิงกันในกีฬาโอลิมปิกอะไรแบบนี้ไม่ใช่ มันแค่จัดเล่นๆกันในบ้านเรานะฮะ ใครก็ได้ไปสามารถลงแข่งขันได้เลย ส่วนใหญ่นะฮะถ้าเป็นแมตช์ใหญ่ๆก็จะไม่มีค่าสมัครไปถึงก็ไปแจ้งลงทะเบียนที่จุดรับลงทะเบียนนะฮะเขาก็จะให้บัตรนักกีฬาเนาะ
ใช่ครับเป็นไอดีนักกีฬาว่าเราได้รับหมายเลขเท่าไหร่
ใช่ ครับ
เราก็จะได้เอาไปลงบนเป้าถูกว่าเป็นเป้าของเรา
อ่า งานที่เขาจัดเนี่ยก็แน่นอนเขาต้องการหารายได้ รายได้เขาก็จะมาจากหลักๆก็คือชุดยิง เป้าที่เราใช้ยิงนะฮะ
ครับ
เป้ากระดาษธรรมดาเนี่ยที่ผมยิงซ้อมอยู่สนามอะปกติใบละสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทแล้วแต่สนามจะขายนะฮะ แต่เวลางานแข่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะขายใบละร้อยอันเนี้ยก็จะเป็นรายได้ของทางผู้จัดแข่งนะครับ
และในส่วนของประเภทการแข่งขันนะครับมันก็จะมีมีหลายอย่าง ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะมีมืออ่ามือทั่วไป มือโปร
มือใหม่
มือ master มือใหม่อะไรเงี้ยแยกประเภทกัน
อ่า
ถ้าเกิดเป็นแมตช์ใหญ่ๆ มีหลาย ๆ รางวัลเนี่ยเขาก็จะแยกประเภทปืน auto ปืนลูกโม่ด้วย
ใช่
ครับตัวนั้นก็จะมีเท่ากับมีมีประเภทให้นักกีฬาเลือกเล่นได้มากขึ้น
ใช่
ถ้าเป็นแมตช์ไม่ใหญ่มากก็อาจจะรวมปืน ปืนยกยกยกตัวอย่างเช่น ปืนสั้นชาวบ้านระยะ สิบเมตร มือทั่วไป รวมปืนอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าแมตช์เนี้ยเขาชะโงกเนี่ยแยกประเภทให้
ครับ ปืนสั้นชาวบ้านเนี่ย ถ้าเกิดยิงแม่นยำปั้น X เนี่ย ส่วนใหญ่จะมีแค่สามระยะนะครับ หลักๆเลยนะ สิบ สิบห้า แล้วก็ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็จะมีอะไรอ่ะพี่เบียร์ ไอ พี เอส ซี เหรอ
อ่ามีพวก อ่า mini ไอ พี นะครับ แล้วก็ปืน
อ่า
ปืนลูกซอง
ลูกซอง speed
ลูกซอง speed นะ
ครับก็
ที่เมื่อก่อนผมถนัดมากเลย
speed ก็จะมีทั้ง speed auto
อ่า ก็จะแยก
แล้วก็ speed ปั๊ม
จะแยก auto แล้วก็ pump action
ใช่
แล้วก็มือทั่วไปมือโปรนะครับ ก็แยกกัน
ครับ แล้วก็จะมีพวกอะไรนะ ปืนสั้น speed event
อ่า มีปืนสั้น
ยิง
speed event ปืนสั้น
ยิง plate
อ่าห้านัดแปดวิห้านัดสิบวิแล้วก็
อ่านั่นยิงไว
สามพันเจ็ดอะไรเงี้ย
อ่า
มีโอ้เยอะ
หลายรายการนะครับ
หลายรายการครับ
หลายรายการก็มายิงสนุกสนุกนะครับ แต่คนที่จะมายิงแต่ละรายการเนี่ยเขาก็ซุ่มซ้อมกันมาอยู่แล้วนะครับ <laughs> ใช่ไหม
ก็ต้องมั่นใจในฝีมือตัวเองพอสมควรนะครับ
ใช่ เพราะว่า
ในแมตช์
เพราะว่าแมตช์นี้ไม่มีคำว่าฟลุก
ไม่มีไม่มีเขาชะโงกเนี่ยนะ ตัวผมเองนะตัวผมเองนะที่ยิงลูกซองมาเนี่ย ผมยิงเนี่ย สามสามปีนะใช้เวลาปีที่สามมาถึงจะได้แชมป์ของแชมป์เขาชะโงก นะครับสองปี
อืม
สองปีแรกที่มาแข่งอ่ะจะได้ที่ที่สองทั้งคู่เลย
อ่า
นะครับก็ต้องผ่านพวกพี่ๆเขาให้ได้
ครับ
ก็ใช้เวลา
บอกเลยว่าไม่หมูไม่หมู เป็นแมตช์ที่ที่โหดนะครับ ไฟแดงจันเบียร์ เกรงใจหน่อย
เราต้องกลัวเหรอเราต้องกลัวใช่ไหมไฟแดงอ่ะ
ใบสั่งมันส่งไปหาฉัน นี่มันรถฉัน โอ้โห จันเบียร์นี่
ฉันเคยซีเรียสไหมเรื่องใบสั่งเนี่ย
ไม่ใช่รถแก นิสัย ดูจันเบียร์ทำนะฮะผู้ชม ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ โรงเรียนนายร้อยจปรแล้วนะครับ กำลังมุ่งหน้าไปที่สนามยิงปืน ซึ่งอยู่ด้านในเลย
ตอนนี้ฝนก็รอต้อนรับเราอยู่นะครับ
ถูกต้องนะครับ มืดครึ้มมาเชียวนะฮะ สนามยิงปืนก็จะเข้ามาลึกหน่อยนะครับ น่าจะอยู่ฝั่งเขาข้างหลังข้างในสุดเลยอ่ะ
โอ้
อุ้ยรถเยอะมาก
ย
โอ้โห
ขนาดเช้าวันเสาร์นะครับเนี่ย
วันนี้เช้าวันเสาร์ตอนนี้สิบโมงยี่สิบนะฮะ
รถ
มันอั้นมาสามปี
โอ้โห
ล้นล้นมาถึงนี่แล้วอ่ะ
รถเยอะมากเลย
ก่อนนี่เช้า เช้าวันเสาร์นี่
โอ้โหเยอะจริงๆเลย
จอดข้างบนได้เลยนะ
โอ้เสียงปืนนี่สนั่นลั่นทุ่งนะฮะ โอ้โหรถเยอะมาก
เยอะจริง
ดูนะฮะแมตช์ที่ใหญ่ที่สุดของปีครับ จอดกันล้นเลย
มันอั้นกันมาไง ที่ไหนที่ไหนก็ไม่มี
เข้าไปในป่านี้เลยไหม จุดตรวจ เอ ที เค ด้วย จุดคัดกรอง ปอนเข้าได้ไหมตรงเนี้ย
ทำอะไรก็ดูรถฉันบ้าง
เดี๋ยวกดขับสี่ออกมาตอนฝนตก
เออ
โอ้โหดูรถจอดไปล้มอย่างนี้
โอ้โห โอ้โห คนเยอะจริงๆนะฮะ ไม่น่าเชื่อ
โอ้ปีนี้ โอ้โหนี่เหมือนเหมือนวันอาทิตย์เลยนะ
แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์จะขนาดไหนอะนะ
นี่จอดได้ อยู่ตรงนู้นดิ
ตรงนู้นกับพี่เบียร์เดี๋ยวไปมันฝนตกแล้วลื่นๆเข็นกันเพลิน
อืม
เยอะจริงๆอ่ะ
โอ้โหดูดิจอดไป
สงสารรถฉันบ้างนะ จะจอดอะไรตรงไหนก็
คนเยอะไงฮะ
โอ้โห เยอะมาก
นี่เยอะกว่าทุกทีเลยเนี่ย
เหมือนจะเยอะกว่าทุกทีจริง
อัดอั้นจริง
ๆดูยาวไปถึงนู่นเลย
ๆใช่
โอ้
สุดยอด
โอเค จอดรถแล้วนะ
ไปดูบรรยากาศข้างในกัน
หลังจากที่ไปถึงได้ไม่นานนะครับ ลงจากรถมาแป๊บหนึ่งฝนก็ตกลงมานะครับ ตกค่อนข้างหนักนะฮะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายจุดลงทะเบียนอะไรพวกนี้ให้ดูนะครับ หลังจากลงทะเบียนซื้อเป้าเรียบร้อย ผมก็เข้าไปที่แนวยิงนะครับ ก็ไปยิงเลยอย่างที่เห็นนะครับ ผมก็เสื้อสีดำ เสื้อสีเทาขวามือก็เป็นพี่อุ้ยนะครับ ข้างๆก็เป็นนักกีฬาท่านอื่นนะครับ ก็ให้ดูภาพบรรยากาศนะฝนตกแล้วก็แสงไม่ค่อยมีนะครับ เพราะฉะนั้นนักกีฬาก็จะไม่ค่อยลงมายิงกันสักเท่าไหร่นัก ก็จะเห็นช่องยิงว่างๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดแดดดีๆเนี่ยนักกีฬาก็จะเต็มทุกช่องยิงเลยนะครับ นี่ผมก็ยิงไปนะครับ ตั้งหน้าตั้งตายิงของตัวเองนะฮะ ปืนที่ใช้ก็ ซี แซด เจ็ดห้า พี ศูนย์หนึ่ง นะครับ ลำกล้อง สามจุดเจ็ดห้า นิ้วนะ โดยประมาณนะครับ ก็ลงแข่งรุ่นเก้า มม สิบ เมตรนะครับ ลำกล้องไม่เกิน สี่ นิ้วครับ ปืนก็เป็นปืนพี่อุ้ยนะครับ คนเสื้อสีเทาขวามือนะฮะ ก็ไปด้วยกันนะครับ ส่วนพี่อุ้ยก็ลง สิบ เมตรนะครับ ลูกโม่ก็ยิงอยู่ข้างๆกัน ผมขออนุญาตพากย์นะครับ เพราะว่าเสียงปืนในสนามนี่ดังมากนะฮะ
นี่
ใบแรกร้อยแล้วครับ
เป็นนิมิตใหม่อันดี
เป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะ ถ้า ร้อยเต็มนี่ โอ้โหบรรลัยเลยนะ อาจารย์เบียร์บอกว่าจะปิดเขาใหญ่ฉลองใช่ไหม
สถิติโลกนะ อ่ะถ้าได้ร้อยสิบห้าใบเดี๋ยวเลี้ยงสเต็กโชคชัยเว้ย
อ้าวได้ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะร้อยแรกมาแล้ว
แน่นอนจริงๆนะครับใบแรกก็ร้อยเลยนะครับก็มม วันนี้ปอนยิงประเภทประเภทไหนครับ
เก้ามมสิบเมตรรุ่นลำกล้องไม่เกินสี่นิ้ว ไม่เคยยิงเลยนะฮะแล้วก็ไม่ได้ซ้อมไม่ได้จับปืนเลยด้วย
เมื่อไม่ได้ ปืนยืมมีต่างหากนะครับ
ปืนยืมลูกไม่ได้ขอแต่สกอร์กูเอา
อ่า นี่ครับ ร้อยแรก
ส่งครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
สุดยอดจริงๆนะครับ ปืนก็ไม่เคยซ้อม
ส่งครับ
ทิ้งทิ้งเลยใช่ไหมป้าเมื่อกี้
เฮ้ย ส่งดิ โอ้โห อะไร
เป้าที่สองเหลว
เก้าเก้า
<laughs>
เฮ้ย ยังเก็บไว้เป็นใบรองได้
อ่าเป็นสกอร์รองนะ
ก็ไม่ไม่น่าเกลียดนะ
ไมกี้เลใช้ได้เออ อ้าวสู้ๆครับสู้ๆ
ส่วนอาจารย์เบียร์ก็มายิงเป้าพลิกนะครับสามพักเจ็ดเป้าจะตั้งอยู่ที่ระยะสิบห้าเมตรนะครับแล้วก็จะพลิกมาให้เรายิงสามวินาทีพอครบสามวิเป้าก็จะพลิกกลับไปนะครับแล้วก็นับไปอีกเจ็ดวินาทีถึงจะหันกลับมาให้ยิงอีกนัดหนึ่งนะครับก็ยิงแบบนี้วนไปเรื่อยๆจนครบห้านัดนะครับเขายิงทั้งหมดห้านัดคะแนนเต็มก็ห้าสิบคะแนนนะครับรู้สึกว่าอาจารย์เบียร์จะได้คะแนนที่ดีที่สุดเนี่ยน่าจะสี่สิบเจ็ดหรือสี่สิบแปดไม่แน่ใจนะครับอาจารย์เบียร์ติดอันดับด้วยนะครับเขายิงกันทั้งหมดสี่คนอาจารย์เบียร์ได้ลำดับที่สี่นะครับก็ได้ถ้วยกลับบ้านรายการนี้เขามีทั้งหมดห้าถ้วยรางวัลนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นรายการเดียวที่ถ้วยเหลือนะลำดับที่ห้าไม่มีนะครับไม่มีคนยิง เอ่อมันค่อนข้างยิงยากนะ ยิงยากมากนะครับเพราะว่ามันแทบไม่มีเวลาให้เล็งนะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของอาจารย์เบียร์ก็ทำได้ดีนะครับปืนที่ใช้ก็ เอส ที ไอ The Master ลำกล้องหกนิ้วนะครับขนาดจุดสี่ห้า
ตอนนี้ก็ สี่โมงครึ่งนะครับ ผมเลิกยิงแล้วกำลังกลับบ้านนะฮะไม่รอดูสกอร์แล้วก็ไม่รอรับถ้วยด้วย <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีถ้วยให้รับหรือเปล่า ยิงไปคอกหนึ่งนะครับคอกหนึ่งเนี่ยยี่สิบใบยี่สิบเป้า ก็ยิงได้คะแนนเต็มห้าใบนะครับเต็มร้อยห้าใบ ภาษาในวงการก็จะเรียกกันห้าแดงนะครับเพราะว่าคะแนนร้อยหนึ่งเนี่ยเขาจะเขียนเป็นตัวอักษรสีแดง แล้วนอกนั้นก็มีหลุดเละเทะนะฮะเก้าเก้า เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าห้านะครับประมาณนั้นวันนี้ยิงยากมาก ไม่มีแสงนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกก็ต้องพักต้องหยุดยิงนะครับ ฝนตกมาตลอดทั้งวันน่ะฟ้าก็ครึ้มมืดนะฮะ ตาก็ไม่ใสแสงไม่มีเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยนอนแค่สองสามชั่วโมงเองบอกตรงๆนะครับ แต่ยิงได้เท่านี้ผมก็รู้สึกภูมิใจนะเพราะปืนกระบอกนี้ ผมไม่เคยจับเลยนะครับไม่เคยยิงเลยมาถึงมาลองยิงตั้งศูนย์สองใบ สิบนัดยี่สิบนัดก็ซัดเลยนะฮะ ก็ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับ
เอ๊ะเราต้องตรงไปก่อน
แต่คิดว่าวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันอาทิตย์เนี่ยก็น่าจะมีนักกีฬาท่านอื่นที่ว่าเทพๆนะฮะที่เขาซ้อมหมายมั่นปั้นมือกันมาก็น่าจะมายิงแข่งทำสกอร์ได้ดีกว่านี้นะฮะผมห้าแดงเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะติดอันดับหรือเปล่านะ มันมีห้ารางวัลห้าถ้วยนะครับ ก็เดี๋ยวก็รอดูสกอร์อาจารย์เบียร์ก็มาเดินโตเต๋เดินไปเดินมาสุดท้ายก็ทนไม่ไหวนะครับไปยิงอะไรอาจารย์เบียร์
ตอนไปเนี่ยเหมือนไก่จะบิน
ครับ
ตอนกลับนี่
เป็นไงครับ
เหมือนหาจะกิน
อาจารย์เบียร์ไปลงไอ้นี่
สามพักเจ็ด
อ่ายิงยิง
อ่าสนุกสนุกดีเหมือนกันไม่เคยยิง
ยิงเป็นไงครับอาจารย์เบียร์
โอ้
หมาไม่เห่า
อย่าไปพูดถึงเลยหมาไม่เห่าเลย
เอ๊ะแต่ได้ข่าวว่าหวงสกอร์ยิงไปคะแนนเต็มห้าสิบใช่ไหม
นะ
ได้สี่สิบเจ็ดนี่ต้องแบบ
โอ้โห ได้สี่สิบเจ็ดนี่ให้
ประคอง
คนเด็กถือเป้าดิให้มันถือดีๆนะแต่กลัวมันไปทำหาย
เออเสียดายสกอร์ใช่ไหมเป็นสกอร์ที่ดีที่สุด
ดีสุดก็น่าจะสี่สิบเจ็ด
ปืนที่อาจารย์เบียร์ใช้ก็เป็น เอส ซี ไอ The Master นะครับ
ปืนของคุณอุ้ย
ใช่ครับพี่อุ้ยพี่อุ้ยเป็นผู้สนับสนุนหลักรายการนี้นะครับเติมน้ำมันรถให้ด้วยนะครับแล้วก็ปืนมาแจกจ่ายนะฮะ
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเลย
ใช่ ล่ะพี่อุ้ยเป็นไงครับสรุปลงลูกโม่สิบเมตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ยิงไปกี่แดงครับ
ห้าแดงครับ
ห้าแดงนะครับแหมแย่งปอนตอนแรกปอนก็ตั้งใจจะยิงลูกโม่นะแต่พี่อุ้ยอยากยิงก็ต้องเสียสละไปนะครับก็ต้องยอมฮะเพราะว่าแลกกับค่าน้ำมันนะครับ <laughs> ถือว่าเจ้ากันนะครับเจ้ากันไปเราไม่มีอะไรติดค้างกันนะครับ
ไม่ค่อยจะงบเลย
ก็มาช่วยงานเขาหลังจากที่ห่างหายไปนานถ้าจะพูดจริงๆผมกับพี่เบียร์นี่คือเลิกยิงกันแล้วนะครับ
อืม
มันไม่ใช่ช่วง top form แล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับพอดีมาแวะกินบะหมี่ที่ร้านอะไรนะพี่เบียร์
ให้โหนง
นงเพชรชา
ร้านร้านโหน่งชะชะช่านะฮะ อยู่แถวแถวโรงเรียนนายร้อยจบลเนี่ยแหละก็สนุกสนุกนะครับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
อ่ะฝากไว้ด้วยนะครับร้านบะหมี่โหน่งนะฮะร้านซาลาเปาชูศักดิ์